สวัสดีค่ะ มาเปิดประเด็นร้อนๆใน eFootball กันหน่อยดีกว่าค่ะ เรื่องค่า Stamina นี่แหละ หลายคนอาจจะเออมองข้ามไป คิดว่ามันก็แค่หลอดพลังงานให้นักเตะวิ่งได้นานๆ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ เหมือนเป็นอ่อห้องเครื่องที่แบบคอยคุมประสิทธิภาพแทบทุกอย่างในสนามเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่เลยครับ คือบางทีเราเห็นเป็นแค่แถบเขียวๆลดลงไป
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมา deep dive เจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากข้อมูลทดสอบของผู้เล่นจริง ๆ เลยนะ แล้วก็มีข้อมูลทางการด้วย จะได้เห็นภาพชัด ๆ ไปเลยว่า ไอ้ค่าพลัง Stamina บนการ์ดนักเตะ กับแถบพลังงานที่เราเห็นในเกมเนี่ย มันสัมพันธ์กันยังไง
อืมหืม
แล้วอะไรคือตัวการที่มันสูบพลังงานนักเตะเรานักหนา แล้วพอพลังหมดเนี่ย เออมันส่งผลเสียร้ายแรงแค่ไหน และที่สำคัญสุดๆเลยคือ เราจะบริหารจัดการไอ้ทรัพยากรเนี่ยยังไงให้ได้เปรียบในสนามค่ะ
ครับผม คือมีความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมาก ๆ เลยนะครับ คือเห็นนักเตะพลัง stamina สูง ๆ เก้าสิบ plus อะไรเงี้ย แล้วก็คิดไปว่าโห วิ่งได้ทั้งเกมไม่มีหมดแน่
ใช่ใช่คิดเป็นอมตะไปเลย
ๆ จริง ๆ มันเหมือนแค่มีเอ่อถังน้ำมันที่ใหญ่กว่าคนอื่นแค่นั้นเองครับ ไม่ได้แปลว่าอมตะนะ คือถ้าวิ่งพล่านใช้ไม่ระวังก็หมดได้เหมือนกัน แค่หมดช้ากว่าหน่อย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่แก่นของมันก่อนเลยดีไหมคะ การแยกให้ออกระหว่างค่าพลัง Stamina ที่เป็นตัวเลขบนการ์ดหรือ attribute
ครับ
กับแถบ Stamina ในเกมที่เราเห็นมันลดลงเรื่อยๆ อันนั้นคือ resource ที่ใช้จริง
ใช่
อันแรกคือเหมือนขนาดความจุแบตเตอรี่เนาะ ส่วนอันหลังคือพลังงานที่เหลืออยู่จริง
ถูกต้องครับ แยก สอง อย่างนี้ให้ออกก่อน คือจุดเริ่มต้นที่ดีเลย
ๆ ค่ะ พอเข้าใจตรงนี้แล้วมาดูกันต่อเลยว่า แล้วอะไรล่ะ ที่มันทำให้พลังงานในแถบนั้นมันลดเร็ว
ครับ ตัวการหลักๆ เลยนะ ที่ผลาญเยอะสุดๆ เลย คือการกดวิ่งเร็วหรือ sprint ค้างไว้นานๆ กับอีกอย่างคือ การไล่กดดันหรือ pressing แบบต่อเนื่องไม่ปล่อยเลย
ๆ อืมอืมสองอันเนี้ยตัวดีเลย
ใช่ครับ ยิ่งถ้าทำพร้อมกันนะ โอ้โห ลดฮวบเลยครับ
แล้วสไตล์การเล่นของผู้จัดการทีมที่เราเลือกใช้ล่ะคะ มีผลด้วยไหม
ที่อ่าอาจจะประหยัดกว่าหน่อย ก็อย่าง long ball counter ที่มักจะถอยลงมาตั้งรับลึกกว่าหน่อย ไม่ได้ไล่สูงมาก อันนี้ก็จะช่วย save พลังงานนักเตะได้มากกว่า
อ่า น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าเลือกแผนก็เหมือนเลือกระดับการใช้พลังงานของทีมไปในตัวเลย แล้วพวกคำสั่งเฉพาะบุคคลล่ะคะ อย่าง counter target ที่เราตั้งให้กองหน้าอะไรอย่างนี้
อันนั้นก็ช่วยได้เยอะเลยครับ การตั้ง counter target ให้กองหน้าเนี่ย ก็คือบอกเขาว่าไม่ต้องวิ่งลงมาช่วยเกมรับมากนะ รอสวนกลับอยู่ข้างหน้าเลย อันนี้เป็นการประหยัดพลังงานให้ตัวจบสกอร์โดยตรงเลย
อ๋อ อ๋อ ดีเลยค่ะ
ส่วนผู้รักษาประตูนะครับ stamina เขาจะลดหลักๆ จากการออกแรงเซฟลูกยากๆ หรือการวิ่งออกมาตัดบอลนอกเขตโทษ ไม่ใช่จากการวิ่งไปวิ่งมาในกรอบเขตโทษตามปกติครับ
โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญที่หลายคนอาจจะเอ่อกังวลกัน เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อแถบ Stamina ของนักเตะเริ่มลดต่ำลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ำกว่าครึ่งหลอด หรือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันส่งผลแค่เรื่องความเร็วที่ลดลงหรือเปล่าคะ
ตรงเนี้ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันไม่ใช่แค่ช้าลงอย่างเดียวนะครับ แต่มันส่งผลกระทบต่อค่าพลังแฝงสำคัญสำคัญอื่น ๆ เกือบทั้งหมดเลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ทั้งความแม่นยำในการจ่ายบอล การยิงประตู ความคล่องตัวในการเลี้ยงบอลก็จะลดลง การเข้าสกัดก็จะช้าลง หรือเข้าไม่แม่น การยืนตำแหน่งก็อาจจะผิดพลาดง่ายขึ้นเยอะเลย ค่าพลังพวกนี้เนี่ยอาจจะลดลงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เมื่อ stamina หมดหลอดจริง
โอ้โห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดเยอะมาก อ๋อ นี่เองสินะคะ ที่บางทีเราเห็นท้ายเกมนักเตะจ่ายบอลเสียแบบง่ายๆ หรือกองหลังเข้าบอลพรวดพลาดไปเลย ที่บางคนอาจจะบ่นๆว่าเป็นเพราะสคริปต์หรือเปล่า
ๆ ใช่ใช่ใช่
จริงๆ แล้วอาจจะเป็นเพราะพลังงานเขาเหลือน้อยมาก จนประสิทธิภาพมันตกลงไปเยอะนั่นเอง
ใช่เลยครับ เป็นผลโดยตรงจากความเหนื่อยล้าเลย ซึ่งมันสะสมมาตลอดทั้งเกม ทีนี้มาดูเรื่องการฟื้นฟูพลังงานกันบ้าง ช่วงพักครึ่งนี้สำคัญมากเลยนะ นักเตะเนี่ยเขาจะฟื้นฟู stamina เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งจะคิดตามตำแหน่งที่เขาเล่นตอนจบครึ่งแรก
พอดีอ้าวเหรอคะ มีคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วตำแหน่งไหนฟื้นเยอะสุดคะ
ที่น่าสนใจคือกองกลางครับ จะฟื้นเยอะสุดเลยประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กองหลังรองลงมาประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วนกองหน้านี่ฟื้นน้อยสุดเลยครับ แค่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เอง
โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ แบบนี้ก็มีผลต่อการวางแผนเหมือนกันสิคะ มีทริคอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ มีผู้เล่นบางคนเขาใช้ trick เอ่อเรียกว่าสลับตำแหน่งก่อนหมดครึ่งแรกแป๊บหนึ่ง เช่น เอากองหน้าที่พลังใกล้หมดแล้วเนี่ย ไปยืนเป็นกองกลางชั่วคราวก่อนเป่านกหวีด
อ๋อ เพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูเยอะขึ้นตอนพักครึ่ง
ใช่เลยครับ แล้วพอเริ่มครึ่งหลังค่อยสลับกลับไปยืนตำแหน่งเดิม
โห สุดยอดเลยค่ะ เพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้ด้วย แล้วระหว่างเกมล่ะคะ พลังงานพอจะฟื้นเองได้บ้างไหม แบบยืนเฉยๆ ตอนบอลตายช่วยได้หรือเปล่า
ระหว่างเกมเนี่ย stamina มันจะค่อยๆ ฟื้นขึ้นมาได้นิดหน่อยครับ แต่มันจะฟื้นตอนที่นักเตะเดินหรือวิ่งเหยาะๆเท่านั้นนะครับ
อ้าว ยืนนิ่ง ๆ ไม่ช่วยเหรอคะ
แทบจะไม่ช่วยเลยครับ การยืนนิ่งๆ เนี่ย ดังนั้นการคุมจังหวะเกมให้มีช่วงผ่อนบ้าง ไม่ใช่เร่ง speed หรือกด press หนักตลอดเวลา ก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้นักเตะได้แบบ หายใจหายคอ ฟื้นพลังงานกลับมาบ้างนิดหน่อย
อืม
ส่วนช่วงต่อเวลาพิเศษ อันนี้ต้องจำไว้เลยนะครับว่า ไม่มีการ reset stamina ครั้งใหญ่เหมือนตอนพักครึ่งนะ
อ๋อ อค่ะ
ตัวสำรองนี่คือหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยในช่วงต่อเวลา
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ายืนนิ่ง ๆ ตอนทุ่มเตะมุมก็ไม่ได้ช่วยฟื้นเท่าไหร่ ต้องมีการขยับบ้าง แล้วพวก skill นักเตะล่ะคะ มี skill ไหนที่เกี่ยวข้องกับ stamina เป็นพิเศษบ้างไหม อย่าง Fighting Spirit ที่เห็นบ่อย
Fighting Spirit นี่สำคัญมากครับ แต่ต้องเข้าใจหน้าที่มันให้ถูกนะ สกิลนี้ไม่ได้ช่วยให้ stamina ลดช้าลง หรือไม่ได้ช่วยประหยัดพลังงานนะครับ
ๆ อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ครับ แต่มีไว้เพื่อลดผลกระทบด้านลบ เวลานักเตะเหนื่อยล้า
อ๋อ คือถึงจะเหนื่อยแต่ก็ยังเล่นได้ดีอยู่
ใช่ครับ พูดง่ายๆ คือถึงจะเหนื่อยแล้ว แถบพลังงานเหลือน้อยแล้ว ความแม่นยำในการจ่ายบอลหรือยิงบอลจะยังค่อนข้างดีอยู่ ไม่ได้ตกควบเหมือนคนที่ไม่มีสกิลนี้
อืมอืมเหมาะกับตัวหลักที่เราอยากให้ยืนนาน
ถูกต้องครับ ส่วน Captaincy หรือสกิลกัปตันทีมเนี่ย มีข้อมูลบ่งชี้ว่าอาจจะช่วยลดอัตราการใช้ stamina ของเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมลงได้เล็กน้อยนะครับ
ๆ อ๋อ เล็กน้อยแต่ก็ยังดี
ครับ ถือเป็นโบนัสเล็กๆ ส่วน super sub อันนี้ชัดเจนเลยครับ คือเพิ่มค่าพลังต่างๆ ให้ตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาทำให้ได้เปรียบเวลาเจอคู่แข่งที่เริ่มล้าๆในครึ่งหลัง
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆ ห้ามลืมเลยคือ ลูกศรความฟิต หรือฟอร์มนักเตะวันนั้น
อ๋อ ใช่ใช่ ฟอร์มตกฟอร์มดี
ๆ ครับ ถ้าลูกศรชี้ลงเนี่ย นักเตะจะเหนื่อยเร็วขึ้น stamina หมดไวกว่าปกติ แต่ถ้าลูกศรชี้ขึ้นก็จะอึดขึ้น ยืนระยะได้นานขึ้นครับผม
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว มีข้อแนะนำเชิงกลยุทธ์ไหมคะสำหรับการสร้างทีมหรือการเล่นในเกมเลย
ครับ ถ้าเรื่องการสร้างทีมเนี่ย ก็ควรให้ความสำคัญกับค่า stamina ของนักเตะในตำแหน่งที่ต้องวิ่งเยอะๆหน่อย อย่างพวกกองกลาง box to box ที่วิ่งขึ้นลงตลอดเกม หรือ full back สายบุก
อืม พวกนี้ใช้พลังงานเยอะ
ใช่ครับ ตำแหน่งพวกนี้ควรจะมีค่า stamina พื้นฐานสัก เก้าสิบ plus ก็จะช่วยให้ยืนระยะได้ดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ แล้วในระหว่างเล่นเกมล่ะคะ มีเทคนิคจัดการยังไงบ้าง
ก็ต้องบริหารจังหวะครับ อย่างที่บอกคือไม่ใช่กด sprint หรือ pressing ค้างตลอดเวลา ลองใช้การกดดันหนัก ๆ เป็นช่วง ๆ เอา เช่น แบบหลังเรายิงประตูได้หรือช่วงที่ต้องการบีบเอาบอลคืนเร็ว ๆ แล้วก็ผ่อนลงบ้างเพื่อเก็บแรงไว้
อืม อืม เล่นแบบมีผ่อนหนักผ่อนเบา
ครับผม แล้วก็การเปลี่ยนตัวสำคัญมาก ช่วงนาที หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า เนี่ย ถือเป็นเวลาที่ดีเลย ในการเปลี่ยนผู้เล่นในตำแหน่งที่วิ่งเยอะ ๆ ออกไป หรือคนที่เราเหลือไปเห็นว่าแถบ stamina เริ่มเหลือน้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมใช้จังหวะที่เกมหยุด เช่น บอลออกหรือฟาวล์กดเข้าเมนู game plan แป๊บหนึ่ง เพื่อเช็คแถบพลังงานของนักเตะเรา แล้วก็อาจจะเหลือบดูของคู่แข่งด้วยถ้าเป็นไปได้
ดีเลยค่ะ สรุปได้ว่า Stamina ใน eFootball นี่ไม่ใช่แค่ค่าพลังนิ่ง ๆ ที่ดูตอนจัดทีมแล้วก็จบกันไปเนาะแต่มันเป็นเหมือนทรัพยากรที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย แล้วเราต้องบริหารจัดการมันอย่างฉลาดตลอด เก้าสิบ นาที หรืออาจจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ
การเข้าใจกลไกพวกนี้แล้วก็เอาไปปรับใช้เนี่ย คือกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยให้ทีมเราไม่แผ่วปลาย ไม่ยุบท้ายเกม แล้วก็สามารถสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งได้จริง ๆ นะคะ
ครับผม ขอทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูเล่น ๆ นะครับ ลองนึกย้อนไปถึงประตูที่เราเสียบ่อยๆ ช่วงท้ายเกมดูสิครับ สัก สิบห้า นาทีสุดท้าย
อืม ช่วงเวลาอันตรายเลย
ใช่ครับ บ่อยครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของสคริปต์หรือว่าโชคอย่างเดียวก็ได้นะ แต่อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่เราคาดเดาได้ จากการที่ stamina ของกองหลัง หรือกองกลางตัวรับของเราเนี่ยมันลดต่ำลงไปมากแล้ว จนประสิทธิภาพในการป้องกัน การเข้าสกัด หรือการยืนตำแหน่งมันตกลงไปเยอะ โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตก็ได้
อ่า จริงด้วยค่ะ อาจจะเป็นไปได้
ครับ ทีนี้ถ้าเราเริ่มมองว่า stamina ไม่ใช่แค่แถบพลังงานเขียวๆลดๆ แต่เป็นทรัพยากรที่เราควบคุมจัดการได้จริง ๆ มุมมองในการวางแผน การแก้เกม หรือแม้แต่สไตล์การเล่นของเราในนัดต่อไปเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ลองไปคิดกันดูครับ